สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ณ กรมอุทยานนะครับเพื่อวันนี้จะมาช่วยเหลือสัตว์ เมื่อวานเรามีภารกิจในการช่วยเหลือ หมูป่าเจอ3ตัวนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรี ตรงบริเวณวัด บางนานะครับผมซึ่งได้รับแจ้ง ว่ามีหมูที่โดนน้ำท่วมนะครับ3ตัว ซึ่งก็ช่วยเหลือเนี่ยเราเห็นสภาพซึ่งจะมีน้ำท่วมถึงบริเวณคอกนะครับผมซึ่ง หมู มีสภาพ ที่เหนื่อยล้าป่วยนะครับผมแล้วก็น้ำหนักที่มีจำนวนมากเกือบ300กิโลดังนั้น ภารกิจนี้ มีอุปสรรคหนึ่งเรื่องน้ำหนักของหมูและก็จำนวนคนที่น้อยเพราะได้รับแจ้งบอกว่าหมู3ตัวเนี่ย ตัวละประมาณ100กว่ากิโลซึ่งก็ พอไปถึงเจอสภาพจริงก็ มีอุปสรรคในเรื่องของน้ำหนักเลยขนย้ายมาได้เพียงแค่1ตัวนะครับแล้วเดี๋ยว วันต่อไปเราจะไปนำกลับมาอีก2ตัวนะครับผม วันนี้ภารกิจมี2ภารกิจ คือ1การช่วยเหลือ หมูป่า4ตัวที่จังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็อีก1ตัวที่ลำลูกกานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ คุณหมอการกันนะครับว่า จะมีภารกิจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามไปเลยครับผม สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมีแผนการยังไงบ้างครับวันนี้
ครับวันนี้เราก็ออกเดินทางมาจากกำแพงแสนนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพื่อเอาลังเหล่านี้นะครับมาขนหมูป่านะครับและตอนนี้เราอยู่ที่กรมอุทยานแห่งชาตินะครับโดยมีพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมเรือเตรียมแพแล้วก็กำลังคนเอาไว้นะครับ
ครับผม
ก็แล้วก็มี สัตวแพทย์กับ น้องนิสิตคณะสัตวแพทย์กำแพงแสนนะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์จะมาช่วยในการขนย้ายวางยาต่างๆครับซึ่งภารกิจวันนี้คือกรุงเทพทางเหนือครับคือ แถบ คลองหลวงลำลูกกานะครับซึ่งทางหน่วยของเรายังไม่เคยไปนะครับมี น้ำท่วมมาเป็นสัปดาห์แล้ว แล้วก็มีหมูป่ารอความช่วยเหลืออยู่ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราติดตามหมอการไปนะครับว่าเขาทำกันยังไงจับยังไงแล้วก็ จะนำไปฟื้นฟูยังไงครับผม ครับ
เมตร20ครับ
คือลงไม่ได้เลยลงทางคลองหลวง
ไปตรงนี้จะไปไม่ได้เลยครับเมตร20
แล้วจากนี้ไปกี่กิโลคะ
2 กิโล
2 กิโลเมตรโอเคค่ะได้คืออาจจะต้องจอดรถที่นี่แล้วเอาเรือไป ขอบคุณมากๆนะคะ
ทางทีมงานเดินทางจากกรมอุทยานไปตามถนนวงแหวนตะวันออก รถยนต์สามารถเดินทางได้ถึงแค่ด่านเก็บเงินธัญบุรี หลังจากนั้นต้องเดินทางต่อด้วยเรือ การเดินทางทางน้ำใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงบนระยะทางกว่า 10 กิโล
กำลัง ปั่นป่วนเลยลื้อนู่นลื้อนี่
ดุปะ ดุไหม
ก็เขาไม่เอาคนอื่นนะครับ
หน้าที่ต้นเข้ากรง
ต้นเข้ากรงได้ปะ
ยากแต่ลองดูได้ครับก็เอาอาหารล่อ จะเข้าอ่ะไม่รู้จะเข้าในน้ำนะมั้ย ด้วยอ่ะ ชอบไม่เก่า
เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
3 ปี
นอนไหนกันครับข้างบนเหรอครับ
ธรรมดาก็อยู่ธรรมดาก็มีห้องแล้วก็มีบริเวณออก
ที่นอนข้างบนกัน
นู่นเลยเนาะจะรอ ว่ารอในน้ำคงไม่ได้
กล้วยเชื่อมทานจะลอกชอบกินขนม
ผ้ามันคอนะครับ
เลยเลยเนาะ
ได้ละอ่ะ ได้ไปเอาเรื่องแค่ ได้เดินละ
นี่ทางนี้นี่
ต้องคนแปลกหน้าต้องออกไปป่ะครับ
มานี่ทางนี้มาเดินทาง
ไม่อยากให้มีแฟน ก็พยายามจะไม่ให้มีแฟนครับ ถ้ากรงมันเพียงพอที่จะแยกให้
แต่ถ้ามันโดนข่มขืนช่วยไม่ได้นะ
ขอบคุณมากนะครับสามีเพียบเลยที่นั่น ดูแลตัวเองครับ
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับจากหมู่บ้านไกลมาก ตามแผนที่นะครับ เราเริ่มมาจาก ประมาณนะครับหออัครศิลปินแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือนะครับจนถึงบ้านของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านซึ่งไกลมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมจะตัดมาทางตะวันตกนะครับเพื่อมาทางเส้นถนนเส้นนี้เสร็จแล้วก็จะไปเจอกับเพื่อนกันข้างล่างนะครับแทนที่จะวิ่งตามคลองเดิมเราก็จะมาทางเส้นเหลืองแทนนะครับเพื่อจะได้ประหยัดเวลาเพราะว่าตอนนี้เรายังมีอีก4ตัวรออยู่
มีทางขึ้นถนนปะครับ ผมจะขึ้นไปโบกรถอ่ะ มีใช่ไหมครับ